ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวิวสวยๆของสะพานพระรามเจ็ดนะครับเพื่อนๆเป็นตรงวงเวียนใต้สะพานพระรามเจ็ดนะครับหน้าการไฟฟ้าบางกรวยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมพามาหาของทานอร่อยหน้าโรงผลิตไฟฟ้าบางกรวยนะครับ เริ่มกันที่หัวมุมถนนร้านแรกร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆร้าน ข้าวเหนียวหมูปิ้งพระรามเจ็ดนะครับเพื่อนๆเป็นแบบสอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสองสไตล์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สนะครับเพื่อนๆแล้วก็เตาถ่านนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมูปิ้ง ตับไก่กึ๋น ย่างสดๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆย่างขายกันไม่ทันเลยนะครับ ตับนี่ครับย่างสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็หมูปิ้ง ย่างมาแบบ สวยๆบาง ไฟบางๆ หอมๆเนื้อสวยๆไม่มีไหม้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับหมูปิ้งพระรามเจ็ดนะครับขายอยู่หัวมุมถนนตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ขายอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตีห้านะครับเพื่อนๆ
จัดไปกับอีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับเพื่อนๆ <laughs> ข้าวเหนียวโคตรร้อน หมูปิ้งก็ย่างสดๆใหม่ๆคนต่อคิวนะครับ ร้านนี้นะครับเป็นหมูปิ้งสูตรโบราณนะครับทุกอย่าง หมักเองย่างเองเสียบไม้เองทุกอย่างนะครับจะดูย่างได้สวยๆนะครับ เตาจะมีสองเตานะครับทั้งเตาถ่านและเตา แก๊สนะครับเพื่อนๆดูครับ แค่เห็นการย่าง ก็สัมผัสได้ถึงความอร่อยแล้วครับเพื่อนๆย่างมาได้สวยงามมากๆดูครับ ตรงนี้ขายทุกวันนะครับเพื่อนๆ รสชาติดีมากๆ กลิ่นหอมกลิ่นซีอิ๊วกลิ่นเครื่องหมัก เนื้อนุ่มดูครับฉ่ำๆเลยนะครับเพื่อนๆ ฉ่ำไปถึงด้านในดูครับ และเด้งๆแบบนี้เลยนะครับ ว่าทำไมคนเยอะต่อคิวเยอะขนาดนี้ ถ้ามีน้ำจิ้มนะยิ่งเด็ดเลยครับพี่ ตัวข้าวเหนียวนะครับเป็นแบบนี้เลย ร้อนๆเลย ข้าวเหนียวหุงได้ดีมากๆนะครับ เม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ นิ่มหอม ก่อนทานก็ต้องดมก่อน โอ้โห ข้าวเหนียวจะมีความหอมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็รสชาตินะครับ เขาจะ เป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยหุงกำลังสวยๆเลยนะครับ เม็ดไม่เหนียว เป็นข้าวเหนียวที่นิ่ม เคี้ยวได้มันมากๆ ดูครับ เม็ดสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่เหนียวแน่นอน ข้าวเหนียวล้วนๆเลย ดูครับเพื่อนๆ ล้วนแบบนี้ อืม ร้อนๆ ปิ้งแบบนี้ย่างสวยๆ ฉ่ำอร่อยมากๆ นี่น้ำซอส สำหรับร้านนี้ข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ไม้ใหญ่ๆแบบนี้ หมักมาใหม่ๆแบบนี้นะครับ เจ็ดบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆดู และข้าวเหนียวข้าวนะข้าวเหนียวนะครับห่อละสามบาทห้าสิบ สองห่อเจ็ดบาท ถูกกันถูกจริงๆไม่เคยเจอข้าวเหนียวห่อละสามบาทห้าสิบ และหมูปิ้งของโปรดผมเลยแบบนี้ด้วย หมูปิ้งนี่ก็เป็นอีกอย่างนึงนะครับ ที่ผมเห็นไม่ได้เห็นแล้วต้องชิมต้องแวะ ถ้าเจอแบบเตาถ่านอย่างนี้นะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ เห็นควันขโมงเนี่ยต้องจอดต้องให้รู้ให้ได้ว่ามันรสชาติยังไง นะครับเพื่อนๆฉ่ำๆอย่างนี้เลย นี่แหละครับ หมูปิ้งที่ตามหา ทั้งฉ่ำนะครับ แล้วก็เป็นหมักแบบโบราณนะครับเพื่อนๆ นุ่มมากๆไม่เลี่ยนเลยกินได้เป็นร้อยไม้เลยครับ หมูปิ้งแบบนี้ อืม ฉ่ำแจ๋ว ทีเด็ดทีเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ข้าวเหนียวสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆดูราดซอสไปอย่างนี้ นี่แหละครับคำโปรด ดูครับเพื่อนๆข้าวเหนียวสวยมากๆล้วน ตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าการไฟฟ้าบางกรวยนะครับเพื่อนๆ ก็มาต่อกันอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆอันนี้อยู่ถัดมานะครับจากร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับเพื่อนๆเป็นร้าน ของทอดนะครับจะมี เผือกเต้าหู้หัวไชเท้านะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับห้าชิ้นสามสิบ
ได้ครับ
เจ็ดชิ้นสี่สิบนะครับสิบแถมหนึ่งนะครับเพื่อนๆสิบชิ้นก็ราคาหกสิบบาทแถมอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ดชิ้นนะครับ สับกันสดๆใหม่ๆนะครับแล้วทอดแบบนี้เลยนะครับทอดสดๆใหม่ๆ อร่อยมากๆนะครับร้านแถวนี้นะครับก็จะขายกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับ พร้อมขายจริงๆนะครับก็หกโมงนะครับเพื่อนๆขายกันจนถึงประมาณสิบโมงนะครับบางร้านแปดโมงเก้าโมงก็หมดแล้วอย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับประมาณแปดโมงนิดๆไม่เกินเก้าโมงนะครับเก็บของกลับบ้านเรียบร้อย
น้ำจิ้มราดเลยครับ
สำหรับร้านของทอดนี้นะครับก็จะขายนั้นตั้งแต่สิบโมงนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆเนี่ยผมมาบางทีนะครับตอนบ่ายก็มีนะครับแต่เป็นอีกคนนึงขาย เหมือนเขาว่าเขาวน เป็นแบบกะกันนะครับเพื่อนๆ กะเช้ากะบ่ายกะเย็นนะครับทอดสดๆใหม่ๆนะครับน้ำมันสวยๆเลยนะครับ
นี้นะครับก็เต้าหู้ทอด ร้านเด็ดเลยนะครับขายมายาวนานครับตรงนี้ เจ็ดอันนี้นะครับผมสั่งมาเป็นเจ็ดชิ้นยี่สิบบาทหกสิบบาท ห้าชิ้นสามสิบนะครับ ห้าชิ้นสามสิบ สิบแถมหนึ่งนะครับ นี่เลย นี่ครับ เคลือบถั่ว น้ำจิ้มเด็ดมากคือเขามีความข้นมากๆนะครับเพื่อนๆดูถั่วครับ ถั่วเคลือบติดอยู่อย่างนี้เลยนะครับไม่หล่นไม่อะไรเลย อืมเต้าหู้สด เต้าหู้ทอดกรอบนอกนุ่มในครับ กินมากี่ปีอร่อยเหมือนเดิม อันนี้เป็นหัวไชเท้านะครับเพื่อนๆ อืม หัวไชเท้าดีข้างนอกข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่มรสชาติหัวไชเท้าจริงๆ เป็นเนื้อหัวไชเท้าเลยครับเพื่อน มีความมันๆหวานๆหัวไชเท้าจะมีกลิ่นเอกลักษณ์เป็นของตัวเขาเองเลยคือมีความหอม เต้าหู้โคตรเด็ด ไม่ได้โม้ นี่ครับเต้าหู้ กรอบนอกนุ่มในนะครับรสชาติเต้าหู้ดีมากคือมีความ ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ ที่เด็ดสำหรับร้านนี้นะครับ คือเขาใช้น้ำมันทอดแบบสดๆใหม่ๆเลย น้ำมันใสๆสวยๆเลยนะครับ พอดำเขาก็เปลี่ยน ของทอดทุกอย่างอร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นข้าวโพดนะครับ น้ำจิ้มเด็ดมากๆ คือก็มีความข้น ข้นเหนียวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ขนาดเราราดมามันยังไม่แฉะเลย แสดงเขาใช้เป็นน้ำตาลดีๆเลยนะครับ น้ำไม่เยอะเนี่ย สั่งเผ็ดๆนะครับ ก็เป็นพริกน้ำส้มเยอะๆ ขอถั่วเพิ่มได้เนี่ยโรยถั่วเพิ่มให้อีกสองช้อน อือหือกรอบกรอบ ข้าวโพดกรอบด้วย จำด้วย สำหรับร้านนี้ก็จะมีข้าวโพด หัวไชเท้าเผือก เต้าหู้นะครับเพื่อนๆถั่วดำ ดูครับ น้ำจิ้มโคตรเหนียวโคตรเข้มข้น ดูครับ ถั่วแปะอยู่เงี้ยไม่หล่นเลยอ่ะเข้มข้นมากๆยกให้เลยฮะ ถ้าอยากกินเต้าหู้ทอดหัวไชเท้าทอดนะครับ ร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในดวงใจผมเลยผมกินมาสัก กินอยู่กับร้านนี้มาเป็นสิบสิบปีได้นะครับ นี่ครับเต้าหู้ทอดเนื้อดีมากๆ ดูครับ กรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นเต้าหู้แท้ๆเลย น้ำจิ้มโคตรเด็ด อืม ทอดได้โคตรดีนะเพื่อนๆ น้ำมันก็หอมหอม ข้าวโพดนี่สดๆใหม่ๆหอมๆเลยแล้วก็ทอดด้วยกรอบนอกนะครับข้างในนุ่มหวาน แล้วมาทานคู่กับน้ำจิ้มแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆโคตรสุด ร้านนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับผมเต้าหู้ทอดนะครับและน้ำน้ำจิ้มเขาดีมากๆ สำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆเด็ด เป็นหนึ่งในใจผมเลยนะครับสำหรับ เผือกทอดมันทอด
น้ำจิ้มราดเลยครับ
เต้าหู้หัวไชเท้าและข้าวโพดนะครับ แนะนำนะครับสำหรับมาร้านนี้นะครับ ให้สั่งมาเป็นแบบราดฉ่ำๆใส่ถั่วเน้นๆ ชอบเผ็ดขนาดไหนบอกทางพี่เขาได้นะครับ เนี่ยครับ ราดไปฉ่ำๆนะครับ น้ำจิ้มเข้มข้นมากๆ ไม่ต้องกลัวมันแฉะนะครับเพื่อนๆ เพราะน้ำจิ้มของทางร้านนี้นะครับ บอกเลยครับ เขาเข้มข้นเป็นน้ำตาลเคี่ยวแท้ๆสดๆใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ
ได้ครับ
ราดไปฉ่ำๆให้น้ำจิ้มนะครับ มันเกาะอยู่ที่ตัวเนื้ออาหารนะครับเพื่อนๆ เพิ่มถั่วอีกสักสองช้อน เพิ่มพริกป่นพริกดองนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆอร่อยเด็ด มาต่อกันที่อีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวหลอดขนมจีบในตำนานเลยนะครับ ร้านนี้ขายอยู่ตรงนี้ทุกเช้านะครับเพื่อนๆไม่ต้องวิ่งตามไม่ต้องตะโกนเรียกนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆจะจอดอยู่หน้า เป็นอะไรป้อมตำรวจนะครับ หน้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวยนะครับเพื่อนๆราคาต่อชุดนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือจะเอาร้อยตามความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับผมมาคนเดียวนะครับ สามสิบบาทนะครับ ราดพริกน้ำส้มเผ็ดๆสะใจตามด้วยซอสของทางร้านนะครับ
ร้อนๆเลยนะ
สูตรเด็ด
โอ้เย็นไม่อร่อยหรอก
ตามด้วยกากหมูร้านนี้นะครับคือมีทั้ง
สุกมาก็กินอยู่แต่ไม่อร่อยหรอก
อ่า
กากหมูแบบ original นะครับ
เพราะใหม่
เป็นน้ำ
นี
มันหมู่เจียวแบบโบราณเลยนะครับ แล้วก็เป็นแคบหมูติดมันนะครับเพื่อนๆ และก็ ทีเด็ดเลยนะครับ คือเกี๊ยวกรอบนะครับ และตัวขนมจีบของทางร้านนี้นะครับบอกเลยนะครับเป็นหมูสับ
สามสิบบาทนะครับสำหรับถ้วยนี้นะครับก็
และก็ตัวเครื่องปรุงต่างๆ
ดูครับ
เครื่องเทศต่างๆ สูตรเขาเลยนะครับ จะมีทั้งหมูสับน่าจะเป็นตัวไชโป๊นะครับ มันจะมีความหวานมันนะครับ แล้วก็เนื้อหมูสับสดๆ ใหม่ๆ หวานๆ อร่อยมากๆ ปรุงรสจนเข้าเนื้อนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาห่อด้วยตัวเกี๊ยว แบบนี้เลยนะครับ ตัวหนึ่งก็น่าจะตกอยู่ประมาณสองบาทนะครับเพื่อนๆ ราดราดน้ำจิ้มฉ่ำๆสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ และตัวพริกน้ำส้มเผ็ดมากๆ
ไส้หมูนะครับเพื่อนๆ
เป็นพริกจินดาตำนะครับผสมด้วยน้ำส้ม
หมูนุ่มอร่อยเอาเรื่องเลย
ดองด้วยตัวน้ำส้มนะครับ เนี่ยดูไส้นะครับเพื่อนๆ ไส้ไม่น้อยเลยนะครับ อร่อยหวานมันครบรสเลยนะครับ และตัวไส้มันมีความนุ่ม
สำหรับร้านนี้ก็จะใช้ทั้งตัว
อร่อย
กากหมู
แป้งก็ ถ้ากินร้อนๆนะครับมันก็จะนุ่มอร่อยไปหมดเลยนะครับ
แคบหมูและเกี๊ยวกรอบนะครับเพื่อนๆก็เนื่องจากปัจจุบันนะครับ
ร้อนละอุ
นี่เป็นกากหมูแท้ๆเลยนี่
กากหมูกรอบๆมันๆ
ปัจจุบันมันแพงนะครับเพื่อนๆ
ของมันๆนี่ชอบจริงๆเลยนะครับ
ตัวกากหมูแคบหมูเนี่ย
มันแปลกนะครับเพื่อนๆของแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพแต่มันอร่อย
กรอบๆมันๆโคตรเด็ด ได้รสชาติมากๆ
ทำไมของที่มันดีต่อสุขภาพมันไม่อร่อยแบบนี้นะครับ กินแล้วได้มันจะได้สุขภาพดีนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันอร่อยแท้ทั้งกรอบทั้งมัน
ร้านนี้นะครับ ถ้ามาเช้านะครับเจอทุกวันนะครับ
โรยพริกน้ำส้ม เผ็ดเผ็ดโอ้โหมันตัดด้วยความเผ็ดนะครับเพื่อนๆ
แกจะจอดอยู่ตรงนี้ทุกเช้าเลย
สำหรับร้านนี้ก็จอดอยู่ตรงนี้ทุกเช้านะครับเพื่อนๆมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งตามไม่ต้องไปวิ่งหานะครับเพื่อนๆสามสิบบาทเท่านั้นก็สัมผัสได้
ตัวเกี๊ยวตัวขนมจีบนะครับจะนิ่ม นิ่มอร่อยเลย ไม่ได้อวยนะครับเพื่อนๆ
มันก็แปลกนะครับของอย่างนี้นะครับสุขที่ทำให้สุขภาพดีๆแบบนี้นะครับ มันจะอร่อยซะด้วยนะครับหมอก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับให้ทานแต่เราชอบ
สามสิบบาทเท่านั้นเอง
ทำยังไงได้นะครับเพื่อนๆ
ดูไส้ครับ ไส้ไม่ขี้เหร่นะอร่อยมากๆเลยเป็นหมูด้วย เป็นเนื้อหมูแล้วผสมเครื่อง เทศพวกผักพวกหัวไชโป๊อะไรเงี้ยอร่อยดีครับเพื่อนๆ หวานหวานมันๆเด็ดเลย เป็นแคบหมู อือหือกรอบสะใจ ตัวน้ำซอสก็อร่อย ชอบทานเผ็ดก็ใส่ พริกน้ำส้มเยอะๆพริกป่นก็มีนะครับ ขอแกได้ แต่ผมใส่หวานนะครับเพื่อนๆชอบทานแบบ original แบบนี้ ครับเป็นของโปรดนะครับ อืมจำ สามสิบบาท
ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบ คลิป แบบนี้นะครับการเดินตลาดมาหาของกินเล่นๆนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลากันไปด้วย ภาพบรรยากาศ ของชาวบ้านแถวนี้นะครับการมาเดินซื้ออาหารการมาหาของกินสำหรับเช้าเช้าวันนี้นะครับ หน้าตลาดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวยนะครับและอันนี้เป็นตลาด ถ้าคนอยู่แถวนี้จะรู้จักนะครับตลาดวัดกระโจมนะครับตรงนี้เช้าๆนะครับคนเดินเป็นพันๆเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ สองฝั่งถนนแน่นมากๆเป็นตลาดเก่าแก่ที่อยู่กับชุมชน ถนนแห่งนี้นะครับ มายาวนานตลาดวัดกระโจมนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดวัดกระโจมทองนะครับสวัสดีครับ